ครับสวัสดีครับเดวิดนาสางปลาครับ มื้อนี้ก็ปกตินะครับ ก็เป็นปกติที่ออกมา อ่าช่วงปล่อยเป็ดนะครับช่วงเช้าประมาณสามโมงสี่โมงนะครับก็คือ จะออกมาเวลานี้อยู่แล้วนะครับเนื่องจากก็อยากออกมาแต่เช้านะครับแต่ว่ามัน ทางบ้านก็มีภาระนะครับที่ต้องเฮ็ดนะครับก็เลยต้องออกมาเวลานี้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิปล่อยเป็ดให้เบิ่งนะครับแล้วก็ อ่า มี เพื่อนๆนะครับ เพื่อนหลายคนถามว่าไปเฮ็ดยุงสันมีรายได้อีหยังกะจะตอบคำถามมื้อนี้นะครับ กะเดี๋ยวเฮาไปปล่อยเป็ดก่อนครับ ครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็ดผมก็ใหญ่แน่เลยเด้ครับเนาะ ก็หลายเติบนะครับ นี่แหละครับที่คาดหวังว่าจะเป็นรายได้นะครับจากการเพาะเป็ดปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วนะครับผมก็เพาะ เอาเป็นเลี้ยงตัวอ่อนตัวน้อยนะครับเลี้ยงซื้อเป็ดน้อยมาเลี้ยงเพื่อที่จะเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ประมาณสิบกว่าตัวยี่สิบตัวดีละนะครับมันก็ใหญ่ขึ้นมาแบบที่นี่ปีนี้นะครับปีนี้ผมก็บ่ได้ซื้อนะครับก็ ขยายพันธุ์เองนะครับตอนนี้ก็มีเป็ดอยู่เกือบร้อยแล้วล่ะครับ ที่ยังบ่อยู่ก็มีนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถามว่าอยู่จังสี่มีรายได้หยังนะครับก็จะตอบให้เลยนะครับตอนนี้ รายได้ก็เริ่มมีนะครับจาก การ เก็บผักนะครับเช่นพวกตะไคร้แน่พวกผักชีหอมผักหอมนะครับ กล้วยแน่นะครับแต่ละมือนะครับแต่รายได้พวกนี้มันก็ยังบ่ทันได้ อยู่โตนะครับคือหมายถึงว่ามันอาจจะได้หน่อยนะครับก็คือตะไคร้กับมือละยี่สิบ สามสิบนะครับ แล้วก็พวกผักหอมผักชีกับมือละห้าสิบ หกสิบนะครับรวมๆแล้วก็จะประมาณร้อย ร้อย สองร้อยนะครับ ถ้ามือใดได้ขายกล้วยก็จะตกประมาณสามร้อยนะครับ แต่ต่อไปในอนาคตถ้ามีเป็ดมีไก่นะครับ คาดว่าจะหารายได้จากพวกนี้ได้นะครับ สำหรับดีวิน่าแล้วก็อยู่ได้นะครับกับบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าเจ้าของให้กินอยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะ ก็มีความสุขดีนะครับยังเว้นกับพักผ่อนนอนเว้นนะครับแดดร้อนๆนะครับ ในมื้อแลงก็เก็บผัก กลับบ้าน ตามที่เคยเสนอคลิปไว้นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็บางส่วนก็เป็นพวกหญ้านะครับหลายปีไปก็อาจจะมีพวกผักหวานนะครับ มีหน่อไม้นะครับ มันก็ต้องใส่เวลานะครับเพราะว่าการเฮ็ดงานแบบนี้ก็ต้องใส่เวลาผมสองปีแล้วนะครับ สองปีกว่าแล้วนะครับ ถึงจะเห็นรายได้มือละร้อยสองร้อยนะครับ แต่ว่ากะถ้าเป็นฟาร์มใหญ่นะครับเขาเจ้าลงทุนสูงเขาเจ้ากะ อาจจะมีรายได้หลังจากรายมีผลตอบแทนนะครับเขาเรียกว่าผลตอบแทนเนาะ หลังจาก ที่เฮ็ดไปประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับกับมีผลตอบแทน หลักหลายหมื่นนะครับแต่ว่าของเฮาค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆสะสมนะครับเอื้นว่าสะสม ผมเอื้นว่าสะสมของซะนะครับ เฮามีของหลายเฮาก็จะได้เงินหลายนะครับ ถ้าบ่ของเกี่ยวกับเงินเลยก็บ่แม่นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยน้ำมันก็ต้องเติมเนาะ เนี่ย นี่แหละครับที่มาของรายได้นะครับก็ต่อไปก็หลังจากเป็ดแล้วนะครับถ้าอยู่โตก็เป็นไก่ จากไก่นะครับ จากไก่แล้วก็น่าจะเป็นพวกสัตว์ใหญ่นะครับพวกงัวพวกควายนะครับถ้าเกิดว่ามีกำลังนะครับ ก็จะค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ อยู่หน้ากะ ตั้งใจนะครับว่าสิเฮ็ด งานในด้านการเกษตรให้มันได้นะครับตอนนี้เป็ดก็ยังฟักอีกอยู่นะครับหาหั่งนะครับ คือตอนนี้ลอยแล้วนะครับเทื่อ ถึงหน้าฝนนะครับก็น่าจะลอยกว่านะครับ หรือไม่ก็อาจจะถึงสองร้อยเพราะว่าแม่มันก็ผสมไปเรื่อยนะครับ ลูกมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับก็ตอนนี้ก็ ซุ่ม อนุบาลไว้นะครับ ก็ลงเล่นน้ำกับซุ่มเป็ดใหญ่ได้แล้วนะครับ เนี่ยเป็นตาหักอยู่เด้ครับ มันก็ใหญ่ขึ้นเร็วๆเนาะ แต่ก็ได้ซื้ออาหารให้มันนำก็ คิดว่าจะเฮ็ดอาหารลดต้นทุนนะครับ เร็วๆนี่แหละครับตอนนี้กำลังสะสมอุปกรณ์อยู่เนาะ หาเงินได้ก็เก็บซื้ออุปกรณ์ไปนะครับเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อย ก็ดีอยู่ได้แหละครับท้าทายดีแต่ก่อน สมัยก่อนนะครับ เฮ็ดค้าขายนะครับ ได้มือละ พันสองพันนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็หลายนะครับ ค่าใช้จ่ายก็หลาย จ่ายเงินร้อยสองร้อยเป็นเรื่องธรรมดานะครับซื้อของกินของเล่นนะครับแต่ พอมาอยู่ในจุดนี้นะครับกะ ได้ยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับก็เก็บหยอดคลังนะครับเพื่อ เพื่อเก็บ สิได้อยากได้หยังก็จะได้ซื้อนะครับเพราะว่ามันจะหาเงินหลักพันหลักหยังยากแล้วนะครับตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพียงแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะ อัปเดตในเรื่องต่างๆนะครับพาเบิงนะครับ เพื่อนมีอย่างอยาก แนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้เลยนะครับก็ ถือว่าเป็นเกษตรมือใหม่เนาะถึงสองปี ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ